สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำขาหมูตุ๋น สูตรฮ่องกงกันนะคะ ซึ่ง ปกติเนี่ยเราจะคุ้น ขาหมูซึ่งเป็นสูตรพะโล้ซึ่งจะมีความหวานนำใช่ไหมคะแต่ว่าขาหมูสูตรนี้จะมีรสเค็มนำนะคะซึ่งเราจะมาดูกันว่าความเปื่อยยุ่ยของขาหมูเนี่ยนะคะเรียกว่าแค่ใช้ช้อนสะกิดเนื้อก็หลุดออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องปรุงส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะขาหมูค่ะขาหมูเนี่ยเราใช้ขาหลังของหมูนะคะเพราะว่าหมูเนี่ยจะมี ขาหน้ากับขาหลังนะคะขาหน้าเนี่ยมันจะเยอะแต่เราจะใช้ขาหลังเนื้อจะเยอะนะคะเสร็จแล้วเราก็นำไปเผานะคะแล้วก็ เผาเสร็จแล้วเราขูดให้สะอาดล้างให้สะอาดนะคะถ้าล้างไม่สะอาดเนี่ย มันจะไม่หอมนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ นี่เป็น โป๊ยกั๊กอบเชยกานพลูที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมค่ะใบกะวานน้ำตาลปี๊บนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันสำหรับทอด เกลือป่นนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ เดี๋ยวเรา สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันต่อไปเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาดูขั้นตอนแรกของการปรุงขาหมูตุ๋นนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะเพื่อให้ย่นระยะเวลาให้ขาหมูเนี่ย สุกไวขึ้นนะคะเราจะนำมาทอดก่อนนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขาหมูเนี่ยนะคะ ลงไปทอดพอให้ดูสุกเหลืองนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการที่เรานำขาหมูไปทอดเนี่ยนอกจากจะได้ให้หมูเนี่ยสุกเร็วขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ จะช่วยลด ไขมันใน มันที่อยู่ในตัวของขาหมูนี่ออกไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา ทอดขาหมูแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำขั้นต่อไปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาดูขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทอดขาหมูแล้วนะคะเราก็จะนำมาใส่ในหม้อนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะน้ำที่เติมเนี่ยควรจะเติมให้ท่วมตัวขาหมูนะคะ ค่ะเมื่อเราเติมน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาใส่กระเทียมนะคะซึ่งไม่ต้องทุบไม่ต้องอะไรเลยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ เปิดกั๊กแล้วอบเชยที่เราคั่วแล้วนะคะใส่ลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ และซีอิ๊วดำหวานนะคะ เราจะปรุงทั้งหมด2ครั้งนะคะโดยส่วนผสมครั้งที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะเหลือส่วนที่เป็นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยพวกนี้นะคะ ไว้ท้ายนะคะ แต่ตอนนี้เราจะปรุงด้วย น้ำตาลปี๊บนะคะเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือค่ะ และตามด้วยใบกะวานนะคะเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ผู้ชมคะ การตุ๋นเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะนี่เป็นเคล็ดลับนะคะซึ่งจากนี้ไปเนี่ยนะคะ เราจะใช้เวลาตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงครึ่งแล้วเราจะมาเติมส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ดูว่าหมูเนี่ย สุกลักษณะไหนอะค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูต่อนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อเวลาผ่านไป1ชั่วโมง30นาทีเนี่ยเรามาดูว่า ขาหมูที่เราตุ๋นไว้เนี่ยหน้าตาเป็นไงนะคะ ค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะได้กลิ่นที่หอมมากเลยนะคะของพวกเครื่องเทศนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหมูกันค่ะ ค่ะ เราจะได้เนื้อหมูที่สุกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ สีออกเป็นธรรมชาติไม่ดำเหมือนอย่างเป็นหมูพะโล้เนี่ยนะคะที่เราเคยทานนะคะ เรามาดูคากิที่เราใส่ลงไปเพิ่มเติมค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่านุ่มกำลังดีแต่ก็ยังไม่เปื่อยชนิดที่เรียกว่า ละลายในลิ้นได้นะคะเดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงครั้งที่2นะคะซึ่งก็จะประกอบด้วย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ และน้ำมันหอยค่ะ หลังจากที่เราเติมครั้งที่ 2 ไปนี่นะคะ เราก็ จะตุ๋นต่อไปอีกชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงครั้งที่ 3 ก่อนที่ ขาหมูจะเปื่อยน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เรามาดูว่า 3 ชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ย ขาหมูตุ๋นของเราเป็นไงนะคะ ค่ะ เนื้อของหมูเนี่ยเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักชิมนิดนึงค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องปรุงครั้งสุดท้ายด้วย น้ำมันหอยครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะต้มต่ออีกเป็นเวลา ครึ่งชั่วโมงพอค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำมันหอยกันนะคะ คนให้ทั่วค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เราจะ มารอให้ ขาหมูกับส่วนผสมน้ำมันหอยเข้าที่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาหมูตุ๋นค่ะ สูตรนี้นะคะจะมีรสเค็มนำนะคะ จะไม่ได้หวานนะคะ คราวนี้ จะสามารถทานได้กับเป็นกับข้าวหรือว่าจะทานร่วมกับหมั่นโถก็ได้ค่ะ เป็นอาหารที่ เรียกว่าทำครั้งหนึ่งขาหมูขาหนึ่งเนี่ยเราทานได้ประมาณ 4-5 ท่านเลยนะคะ ค่ะ อัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ